สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นกับความเครียด ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ความเค้นภาษาอังกฤษเรียกว่า stress ความเครียดภาษาอังกฤษเรียกว่า strain สัญลักษณ์ของความเค้นก็คือ ซิกมาตัวนี้นะคะซิกมาเท่ากับ F ส่วน A ส่วน strain ความเครียดก็คือ epsilon เท่ากับเดลต้าส่วน L อันนี้คือสูตรมัน ทีนี้นักเรียนจะดูรูปในหน้า 22 นะ สังเกตว่าอันนี้ก็จะเป็นกราฟนะคะ โดยแกน y จะเป็นความเค้น แกน x ก็จะเป็นความเครียด กราฟนี้ได้จากการทดสอบแรงดึงหรือเรียกว่า tensile test นะคะ เวลาเรา test นะคะอันนี้จะเป็นเหล็กเหนียว กราฟนี้จะเป็นเหล็กเหนียว เวลาเราดึงเหล็กเหนียวนะคะ เหล็กมันจะสามารถยืดได้แล้วก็ขาดออกจากกัน ทีนี้เรามาดูจุดแต่ละจุดนะคะ ในหนังสือที่มันอธิบายไว้ จากกราฟนะคะ จุด 1 ก็คือจุด 0 ถึงจุด A กราฟจะเป็นเส้นตรงนะคะ จุดนี้เนี่ย 0 จนถึงจุด A ตัวนี้ ความเค้นจะแปรผันโดยตรงกับความเครียดนะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ จุด A เป็นจุดสุดท้ายที่กราฟเป็นเส้นตรงจุดนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะกราฟจะเริ่มเป็นเส้นโค้ง เราเรียกจุดนี้ว่าขีดจำกัดสัดส่วนหรือ proportional limit นะคะ ต่อไปจุด B จุดนี้นะคะ จุด B เป็นจุดสุดท้ายที่วัตถุยืดออกแล้วกลับมาเท่าเดิม เราเรียกจุดนี้ว่าจุดจำกัดยืดหยุ่นหรือ elastic limit ต่อไปจุด C ข้อ 4 นะคะ จุด C เป็นจุดที่ความเครียดของวัตถุเพิ่มขึ้นแต่ความเค้นไม่เพิ่ม เราเรียกจุดนี้ว่าจุดครากหรือ yield point อันนี้ก็คือวัตถุจะยืดแล้วยืดเลยนะคะ ตรงจุด C อ่ะจะไม่กลับมาเท่าเดิมแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 5 จากจุด C จึงถึงจุด E เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบพลาสติก ก็คือวัตถุยืดออกจากกันอย่างถาวร ต่อไปจุด D จุด D จุดนี้สูงสุดนะคะ ความเค้นสูงสุดหรือเรียกว่า ultimate strength ultimate ก็คือสูงสุด strength ก็คือความแข็งแรงสูงสุดนะคะ ต่อไปข้อ 7 จาก D ถึง E อันนี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่มันกำลังจะขาดเนี่ย ช่วงวัตถุมันกำลังจะขาดนะคะ จาก D ถึง E จะเกิดขึ้นแบบเร็วมากนะคะ และจุด E ก็คือจุดที่มันขาด เราเรียกว่า rupture point นะคะ จุด E จุดแตกหักหรือจุดขาดเราเรียกว่า rupture point ทีนี้จากความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นกับความเครียดนะคะ ก็จะได้กฎของฮุก โรเบิร์ตฮุกนะคะ ในช่วงที่กราฟเป็นเส้นตรง จะกล่าวว่าความเค้น จะเป็นปฏิภาคโดยตรงกับความเครียดนะคะ หรือจะมีค่าเท่ากับค่าคงที่สำหรับวัตถุชนิดหนึ่ง เรียกว่าค่ายังโมดูลัสหรือ modulus of elasticity นะคะโดยค่า E ค่า E modulus of elasticity นะคะ ค่าคงที่อันนี้ก็มีค่าเท่ากับความเค้นหารความเครียด เพราะนั้น E มีค่าเท่ากับความเค้นหารความเครียด ความเค้นค่าเท่ากับ F ส่วน A epsilon เท่ากับเดลต้าส่วน L เพราะนั้นแทนค่านะ E มีค่าเท่ากับความเค้นก็คือ F ส่วน A ส่วนความเครียดมีค่าเท่ากับเดลต้าส่วน L สูตรมันจะเป็นแบบนี้ก่อน E เท่ากับ ความเค้นก็คือ F ส่วน A หารด้วยความเครียดก็คือเดลต้าส่วน L อันนี้เราเรียกว่าเศษส่วนซ้อน เพราะฉะนั้น L ก็ต้องกลับไปเป็นอยู่ข้างบนแบบนี้ ก็จะเป็น F L L ที่กลับเข้ามาข้างบนนะคะมาอยู่ตรงนี้ ส่วน A delta อันนี้คือสูตรหาค่า E นะคะ เนี่ยสูตรนี้ แล้วเดลต้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็กลับสมการนะเดลต้าเท่ากับ FL ส่วน AE อันนี้ได้สูตรอีกสูตรหนึ่งสองสูตรนะคะ E ก็คือค่าโมดูลัสของการยืดหยุ่นนะคะ F ก็คืออาจจะเป็นแรงดึงหรือแรงอัดก็ได้นะคะ L ก็คือความยาวเดิมของวัตถุ หารด้วย A A ก็คือพื้นที่หน้าตัดนะคะ เดลต้าคือส่วนที่ยืดหรือส่วนที่หด อันนี้กรณีที่เป็นความเค้นหารด้วยความเครียดนะคะ ดึงกับอัดสองสูตรนี้ใช้ดึงกับอัดนะคะ แต่ถ้าเป็นความเครียดเฉือนกับความเค้นเฉือนเนี่ยอันนี้ก็คือความเค้นเฉือน อันนี้ความเครียดเฉือน สูตรมันจะคล้ายๆกัน เทาเท่ากับ F ส่วน A แกมมาก็เท่ากับเดลต้าส่วน L อันนี้เป็นเศษส่วนซ้อนนะคะอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นก็กลับเศษส่วน ก็เป็น F ส่วน A เหมือนเดิม อันนี้เดลต้าใส่ไปที่เดิม อันนี้เป็นเศษส่วนซ้อนย้ายขึ้นไปข้างบนก็ L ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น G เท่ากับ FL ส่วน A เดลต้าจะสังเกตว่าสูตรล่างกับสูตรบนตรงนี้ มันมีค่ามันเหมือนกันแต่ความหมายมันต่างนะคะ F อันนี้จะเป็นแรงดึงหรืออัด แต่ F อันนี้จะเป็นแรงเฉือนนะคะ ส่วนเดลต้าอันนี้ก็คือส่วนที่มันเอียง อันนี้ไม่ใช่ เดลต้านี้คือส่วนที่ยืดหรือส่วนที่หด อันนี้คือความแตกต่างนะคะ ระหว่างค่า E กับค่า G ค่า E เรียกว่าโมดูลัสของการยืดหยุ่น ส่วน E เรียกว่าโมดูลัสของการเฉือนนะคะ ค่า G โมดูลัสของการเฉือนหรือความเฉือนนะคะ ค่า G ต่อไป เปอร์เซ็นต์การยืดตัวอยากรู้ว่าเหล็กเรายืดเท่าไหร่ ก็เอาความยาวสุดท้ายหารด้วยความยาวเดิมนะคะแล้วก็ลบความยาวเดิมแล้วหารด้วยความยาวเดิมแล้วคูณ100เข้าไปก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา ถ้าเปอร์เซ็นต์การลดพื้นที่หน้าตัดนะคะก็เอาพื้นที่หน้าตัดเดิมลบด้วยพื้นที่หน้าตัดส่วนที่ขาด แล้วก็หารด้วยความยาวเดิมนะคะแล้วก็คูณด้วย100นะคะ อันนี้ เปอร์เซ็นต์การลดพื้นที่หน้าตัด อันนี้ไม่ใช่ความยาวเดิมอันนี้ต้องเป็นพื้นที่หน้าตัดเดิมนะคะเนี่ย พื้นที่หน้าตัดเดิมตรงนี้แก้นักเรียนแก้ พื้นที่หน้าตัด เดิม เพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์การลดพื้นที่นะคะ ต่อไปค่าความปลอดภัย N ก็คือค่าความปลอดภัยนะคะ ได้จากเอาค่าความเค้นสูงสุดหารด้วยค่าความเค้นใช้งานค่าความเค้นสูงสุดก็คือซิกมา U หรือเรียกว่า ultimate strength ต่อไป W ก็คือค่าความเค้นใช้งานนะคะ working W นะคะ อันนี้ ultimate สูงสุด อันนี้ W ก็คือ working ค่าความเค้นใช้งานอันนี้ได้จากการทดลองนะคะอันนี้ได้จาก ชิ้นงานที่เกิดขึ้นจริง หรือก็จะเอาความเค้นที่จุดคลากก็ได้หารด้วยค่าความเค้นใช้งานค่าความเค้นที่จุดคลากก็จะเป็นซิกมา y หรือ yield Y I E L D ส่วน W ก็คือ working เหมือนเดิมนะคะ ใช้สูตรใดสูตรหนึ่งนะคะแล้วแต่ ต่อไปจะเป็นหัวข้อความเค้นกับความเครียดที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ อุณหภูมิจะมีผลต่อ โลหะนะคะเวลามันโดนความร้อนมันก็อาจจะยืดตัว เวลามันเย็นลงมันก็อาจจะหดตัว เพราะฉะนั้นอยากรู้มันหดตัวเท่าไหร่ก็แทนค่านะคะ เดลต้าคือเปอร์เซ็นต์การหดตัวหรือยืดตัวมีค่าเท่ากับ L ความยาวเดิมอัลฟาอัลฟาก็คือตัวนี้เรียกว่าอัลฟานะคะตัวนี้ A L P H A อัลฟา อัลฟาคือค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวของวัตถุตามเส้นมันจะอธิบายอยู่ข้างล่างนะคะ เดลต้า T คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิก็คือเอาอุณหภูมิหลังลบอุณหภูมิก่อน เดลต้า T นะคะ อุณหภูมิหลัง ลบด้วยอุณหภูมิก่อน ก็จะได้เดลต้า T ออกมา อันนี้เป็นความเค้นและความเครียดเนื่องจากอุณหภูมินะคะ แทนค่าความเครียดเนื่องจากอุณหภูมิเท่ากับอัลฟาเดลต้า T นี้ ถ้ามีอุณหภูมิเมื่อไหร่ ความเครียดจากสูตรนี้ ความเค้นก็จากสูตรนี้นะคะ E อัลฟาเดลต้า T อันนี้ง่ายๆนะคะ มันจะเป็นสูตรของมันนักเรียนใส่กรอบไว้ลูก เอาไว้ดูคำนวณนะคะ อันนี้เป็นความเค้นกับความเครียดเนื่องจากอุณหภูมิไม่ใช่จากแรง เพราะฉะนั้นสูตรมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เปิดไปดูตัวอย่าง โจทย์ให้หาส่วนที่หด ลงของเสา เมื่ออยู่ภายใต้แรงกด 95 กิโลนิวตัน ซึ่งเสาเหล็กมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร ยาว 2 เมตร ค่า E หรือค่าโมดูลัสเท่ากับ 205 จิกะนิวตันต่อตารางเมตร โจทย์ได้หาส่วนที่หดนะคะ เดลต้าเท่ากับ FL ส่วน AE อันนี้สูตรมัน ทีละตัว โจทย์กำหนดอะไรบ้าง แรง F 95 KN 95 KN K คืออะไร K คือพัน ก็คูณพันนิวตัน พันก็คือใส่ศูนย์ไป3ตัว มันก็เลยก็ได้เป็น 95,000 นิวตันนะคะ ต่อไปความยาว 2 เมตร คูณ เมตรหนึ่งมีพันมิลนะพันไปคูณ เมตรก็ตัดกัน เพราะฉะนั้นเมตร 2 เมตรคูณพันก็ได้เป็น 2,000 มิลลิเมตรนะคะ อันนี้ ต่อไปค่า E ค่า E เท่ากับ 205 คูณ 10 กำลัง 3 นิวตันต่อตารางมิล อันนี้มาจากไหนนะ โจทย์มันให้เป็นจิกะนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ดู E เท่ากับ 205 จิกะนิวตันต่อตารางเมตร เมกะนิวตัน เมกะนิวตันต่อตารางเมตร มีค่าเท่ากับ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร อันนี้นะคะเมกะ จิกะ 10 กำลัง 9 เมกะ 10 กำลัง 6 เพราะฉะนั้น 10 กำลัง 9 กับ 10 กำลัง 6 มันห่างกันอยู่ 3 เพราะฉะนั้น E ก็เท่ากับ 205 คูณ 10 กำลัง 3 หน่วยก็จะเป็นนิวตันต่อตารางมิล เอาใหม่นะคะ E เท่ากับ 205 จิกะนิวตันต่อตารางเมตร ทีนี้จากเมกะนิวตันต่อตารางเมตร มันมีค่าเท่ากับนิวตันต่อตารางเมตร อันนี้ก็คือใช้ในการเปลี่ยนหน่วยนะคะ เมกะ10กำลัง6จิกะ10กำลัง9เพราะฉะนั้น2ตัวเนี่ยมันห่างกันอยู่3เพราะฉะนั้นก็เอา205คูณ10ยกกำลัง3แล้วหน่วยมันก็จะเป็นนิวตันต่อตารางมิล เนี่ย E เท่ากับ205คูณ10กำลัง3นิวตันต่อตารางมิลเมื่อไรก็ตามที่โจทย์ให้เป็นจิกะนิวตันต่อตารางเมตรแล้วเราต้องเปลี่ยนให้เป็นนิวตันต่อตารางมิลวิธีง่ายๆคือคูณด้วย10กำลัง3อันนี้นะคะเนี่ยคูณเข้าไป ก็จะได้ 205,000 แทนค่า A เท่ากับพาย d กำลัง2ส่วน4 d โจทย์กำหนดเท่ากับ20มิลเนี่ยเราก็มาแทนค่านะคะ A เท่ากับพายคูณ20กำลัง2ส่วน4ก็ได้ 314.16 เอาทั้งหมดนี้นะคะมาแทนค่า เดลต้าเท่ากับ 95,000 ตรงนี้ไม่มีหน่วยเพราะนั้นใส่หน่วยไปด้วย แรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ คูณ L L ก็คือความยาว 2,000 มิล หารด้วย A อันนี้หน่วยเป็นตารางมิลยกกำลังสองนะคะ แล้วคูณด้วย 205,000 อันนี้หน่วยจะเป็นนิวตันต่อตารางมิล นิวตันบนล่างตัด ตารางมิลบนล่างตัด เพราะฉะนั้นหน่วยที่เหลือคือมิล ที่เวลาคูณนักเรียนต้องใส่วงเล็บด้วย เครื่องหมายคูณอยู่ใต้เครื่องหมายหารแบบนี้นะคะ นักเรียนต้องใส่วงเล็บตรงนี้นะคะเนี่ยอย่าลืมเวลากดเครื่องคิดเลขไม่งั้นจะผิดนะคะ ต่อไป ตัวอย่าง 1.14 ครูบอกแล้วอันนี้มันจะยากไม่ง่ายเหมือนอันแรกๆนะคะ จงหาค่าโมดูลัสของการยืดหยุ่นหาค่า E สูตรนี้ E เท่ากับ FL ส่วน A delta นะคะกำหนดเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 D D เส้นผ่าศูนย์กลาง 50 มิล ความยาว L 1.5 เมตร คูณพันนี่คูณพันเข้าไป ก็เป็น 1,500 มิลลิเมตรนะคะ อยู่ภายใต้แรง 120 kN K คือพัน พันก็ใส่ศูนย์ไป3ตัว เนี่ย ตัวนี้คือตัว K นะคะ ก็เป็น 120,000 นิวตันนะคะ ส่วนที่ยืดตัวนี้คือตัวเดลต้าเนี่ยเดลต้าเท่ากับ 0.6 มิล เหมือนเดิม E เท่ากับ FL ส่วน A เดลต้า F รู้ L รู้เดลต้ารู้ A ไม่รู้หา A A เท่ากับพาย D กำลัง2ส่วน4พายคูณ D คือ 50 ยกกำลัง2หาร4นะคะ ได้มาพันกว่าเนี่ย เสร็จแล้วมาแทนค่า E เท่ากับ F F L ส่วน A delta F 120,000 หน่วยเป็นนิวตันนะคะ คูณด้วย L หน่วยเป็นมิล หารด้วย A หน่วยเป็นตารางมิล คูณด้วยเดลต้าหน่วยเป็นมิล ดูหน่วยนะคะ มิล ตัดมิลหมดบนล่าง เพราะนั้นหน่วยที่เหลือก็คือนิวตันต่อตารางมิล ใส่วงเล็บมันด้วย เวลากดเครื่องคิดเลขตรงนี้นะคะ แล้วเราคูณกันเราก็ใส่วงเล็บให้มันด้วย ได้มาแสนกว่า กดเครื่องคิดเลขนะคะ ทีนี้มาดูหน้า 29 หน้า 29 ตัวอย่างนี้ เดี๋ยวนักเรียนวาดรูปตามครูนะคะ เพราะว่าตัวอย่างนี้มันผิด อันนี้วาดไป กว้าง 25 เนี่ย อันนี้จะเป็นกล่องแบบนี้ อันนี้มันกว้าง 25 ตรงนี้นะคะ 25 ยาว 600 เนี่ย กว้าง 25 ยาว 600 กว้าง 25 นะคะ ตรงนี้ 25 มีแรงมากระทำตรงนี้ 850 นิวตัน เดิมเขียนไว้แล้ว ความสูงตรงนี้ อันนี้คือความยาวเดิมนะคะ L เท่ากับ 380 โจทย์ข้อนี้ให้หาค่า G G เท่ากับ F L ส่วน A เดลต้า F รู้ 850 นี่นะคะ F 850 นิวตัน L ความยาว 600 ให้นักเรียนแก้นะคะ จดเพิ่ม L เท่ากับ 380 อันนี้ดูจากรูปนะคะ ดูจากรูปไปใส่ ส่วนเดลต้าเท่ากับ 7.5 มิล จดเพิ่มนะคะ F 850 มีแล้ว L 380 เดลต้า 7.5 ส่วน A นักเรียนแก้นะคะ A หา A ใหม่นะคะ A นี้มันผิดนะคะ A ก็คือบริเวณเฉือนมันคือด้านบนตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้องเอา25คูณด้วย600ไม่ใช่380นะคะนักเรียนแก้ตรงนี้600ได้ 15,000แล้วค่อยมาแทนค่าตรงนี้ F 850 นิวตัน คูณ L ความยาวเดิม380หารด้วย A 15,000คูณด้วยเดลต้าคือ 7.5 บนล่างตัดกันไปคิดมาได้เท่าไหร่ ใส่ตรงนี้นะคะ หน่วยก็จะเป็นนิวตันต่อตารางมิล เอาบนคูณกันแล้วหารข้างล่างนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นค่า G นักเรียนลอกไปใหม่วาดรูปใหม่หมดเลยนะคะอันนี้เนี่ย เพราะในหนังสือมันผิดนะคะ ตัวอย่างนี้เนี่ย แก้ใหม่หมดตัวอย่างมันผิด ตัวอย่างถัดไปนะคะ 1.18 โจทย์ให้หา โอ้โห ยืดยาวนี้ ให้หาความเค้นส่วนที่ยืดค่าความปลอดภัยนะคะ โดยกำหนดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกภายใน ภายนอก D ตัวใหญ่ 25 อันนี้ต้องเรียนแก้ ตรงนี้ 22ไม่ใช่ยกกำลังสองนี่แก้นะคะ อีกอันเนี้ยค่าทิ้งไปมาไว้ข้างใน อันนี้เหมือนกันนี่ไว้ข้างในนี้ นี่ค่าทิ้งมาไว้ข้างใน แก้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่ครูบอก เนี่ยไว้ข้างในไว้ข้างในสองนอกตัดทิ้ง อันนี้เหมือนกัน สองนอกตัดทิ้งไว้ข้างในไว้ข้างในนะคะดูตัวอย่าง โจทย์กำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอก D ใหญ่ 25 มิล เส้นผ่าศูนย์กลางภายใน D เล็ก 15 มิล ท่อนเหล็กยาว L เท่ากับ 5 เมตร เมตรหนึ่งมี1,000 มิลก็คูณพันเข้าไปก็เป็น 5,000 มิล F เท่ากับ 20 kN K มีค่าพันก็เป็น 20 คูณพัน ก็ได้เป็น 20,000 นิวตันนะคะ อะไรอีกค่า E E 205 ค่า E เท่ากับ 205 ถ้าทำเป็นนิวตันต่อตารางเมตรก็คูณ 10กำลัง3เข้าไปเลย อันนี้ง่ายๆนะคะ จดเพิ่มนะคะอันนี้ โจทย์ให้หาความเค้น โจทย์ให้หาความเค้นซิกมา T เท่ากับ F ส่วน A F เรารู้แล้ว 20,000 นะคะเนี่ย 20,000 ส่วน A เราไม่รู้ A เท่ากับพายอันนี้มันเป็นเส้นท่อกลวง เหล็กกลวง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพาย d ใหญ่ยกกำลังสองลบ d เล็กกำลังสองส่วน4 d ใหญ่25กำลังสองลบ d เล็กกำลังสองนะคะ แล้วคูณพายหาร4ก็ได้ไป 314.16 ตารางมิล เสร็จแล้วก็มาแทนค่านะคะ ซิกมาเท่ากับ F ก็คือ 20,000 หาร A ก็คือ 300 กว่าตัวนี้ หารกันก็ได้ 63.66 นะคะ อันนี้ก็ได้ค่าความเค้นออกมา ต่อไปส่วนที่ยืด เดลต้าเท่ากับ FL ส่วน AE F รู้ 20,000 เมื่อกี้นี้นะคะ L รู้ ก็คือ 5,000 A เมื่อกี้นี้ ที่เราหาได้ 314 E โจทย์กำหนดมา 205 เพราะนั้นแทนค่านี้ง่ายๆนะคะ 20,000 นิวตัน เพราะว่าหามาหมดแล้ว ความยาวเดิม 5,000 มิลเนี่ย ต่อไปพื้นที่หน้าตัด A อันนี้หน่วยเป็นตารางมิลนะคะ หารด้วยค่า E 205,000 นิวตันต่อตารางมิล บนล่างตัด นิวตัน บนล่างตัด เหลือหน่วยเป็นมิลนะคะ ตรงนี้ เครื่องหมายคูณ ใต้เครื่องหมายหารใส่วงเล็บด้วยนะคะ ได้ส่วนที่มันยืดมาเท่ากับ 1.55 โจทย์ให้หาค่าความปลอดภัย จากสูตร n เท่ากับซิกมา u หารซิกมา w ซิกมา u โจทย์กำหนดมาเท่ากับ 380 นะคะ นักเรียนดูเนี่ย ความเค้นสูงสุดนะคะ ตรงนี้ซิกมา u เนี่ย 380 เพราะฉะนั้นซิกมา W ก็คือความเค้นจริงที่เราเกิดขึ้นที่เราหาได้คือ 3.66 เพราะฉะนั้นค่าความปลอดภัยก็เอามาหารกัน เอาค่า n เท่ากับซิกมา u หารด้วยซิกมา w นะคะ 380 หารด้วย 63.66 ก็ได้มา 5.97 นะคะ ดูตัวอย่างสุดท้าย อันนี้เป็นความเค้นความเครียดเนื่องจากอุณหภูมินะคะ โจทย์ให้หาระยะการยืดตัวหาเดลต้าเนี่ยสูตรแรก หาความเค้น สูตรที่2หาความเครียดสูตรที่3ข้างล่างเนี่ย ความเค้นความเครียดนะคะสูตร กำหนดอะไรมาบ้าง ความยาว L เท่ากับ18เมตร18เมตรเมตรหนึ่งมีพันก็คูณพันก็0 3ตัวก็ใส่ไปเลยนะคะ ก็เป็น 18,000 มิล เมตรเนี่ยคูณพันเข้าไป ที่อุณหภูมิ30องศาแล้วเปลี่ยนไปเป็น จาก30เปลี่ยนไปเป็น85เพราะฉะนั้นเอาอุณหภูมิหลังลบอุณหภูมิก่อนก็ได้อุณหภูมิการเปลี่ยนแปลงเท่ากับ55องศาซีนะคะเดลต้า T ให้หาความเค้นความเครียดอันนี้ บอกไปแล้วต่อไปให้อัลฟาเท่ากับ17คูณ10กำลังลบ6หน่วยก็จะเป็นส่วนองศาเซลเซียสนะคะ แทนค่า เดลต้าเท่ากับ L สูตรนี้นะคะ L เท่าไหร่ 18,000 คูณ17นี่อัลฟา17คูณ10กำลังลบ6คูณเดลต้า T คือ55ทีนี้นักเรียนดูว่ามันไม่ได้ใส่หน่วยนักเรียนหน่วยใส่นะคะ 18,000 มิลตัวนี้หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะคะ17ก็คือ17คูณ10กำลังลบ6สูตรมันก็คือ1ส่วนองศา C นะคะ แล้วก็คูณด้วย55องศา C นักเรียนจดเพิ่มนะคะอันนี้ตัด ก็ได้เป็น 16.83 มิลนะคะคูณเข้าไปเลย เวลายกกำลัง เลขลบก็ใส่ลบด้วยนะคะ ต่อไปความเค้นเท่ากับ E alpha delta T E โจทย์กำหนดมาเท่ากับ131เนี่ย131จิกะนิวตันนะคะ ค่า E นี่โจทย์กำหนดมาเราก็มาแทนค่าตรงนี้ จิกะนิวตันเป็นนิวตันต่อตารางมิลก็คูณ10กำลัง3เข้าไป ก็เป็น131คูณ10กำลัง3นิวตันต่อตารางมิลนะคะ มันถึงจะเป็น 131,000 เพราะว่ามันคูณ10กำลัง3นี่เปลี่ยนหน่วยนะคะ E alpha delta T E คืออะไร E คือเนี่ย130,000เนี่ย คูณอัลฟาตัวเดิม อันนี้หน่วยนิวตันต่อตารางมิล อันนี้หน่วยนี้ก็เป็น1ส่วนองศา C อันนี้เป็นองศา C องศา C ตัดกัน E อัลฟาเดลต้า T นะคูณกันก็ได้เท่านี้ ได้ความเค้นต่อไปความเครียด เอปซิลอนเท่ากับอัลฟาเดลต้า T โอ้อันนี้ง่ายมาก เนี่ย อัลฟาเดลต้า t คูณกันเลย เอาตัวเลขคูณกันนะคะ แบบฝึกหัด 1.3 เดี๋ยวครูจะเอาเฉลย ไม่ใช่เฉลยดิคำตอบใส่ไว้ในโน้ตนะคะ ให้นักเรียนทำ ไม่ได้ทำทุกข้อนะคะให้นักเรียนทำเฉพาะที่มีคำตอบที่ครูให้ไปแค่นั้น จบบทที่ 1 ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ